เพิ่งรู้นะครับวันนี้ <laughs> วันนี้วัน วันจันทร์วันอะไรนะ รู้แต่ว่าวันนี้วันพระครับ เพิ่งรู้ว่าเป็นวันพระครับเมื่อได้ยินเสียง ธรรมะจากวัด ข้างๆวัดบ้าน วันพุธที่สิบสามมกราคมนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ วันพระ วันพระวันพระวันพระปฏิทินวันพระ วันพระเดือนมกรา วันพุธที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมสิบห้าค่ำ เดือนยี่ ปีชวด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ได้ดูปฏิทินวันพระวันโกนเลย เดี๋ยววันนี้คงจะได้อาบน้ำ <laughs> แล้วก็ปลงผม น่าจะครบเจ็ดวันนะเจ็ดวันเจ็ดวันอาบน้ำครั้งหนึ่งโอ้ยหลวงตาฉุนนี่ซกมกสุดๆแหละ อากาศหนาวเย็นตอนนี้กี่องศา สิบเอ็ดองศาครับ สิบเอ็ดองศา เนี่ยขนาดเวลาตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบเก้าแล้วนะครับ ตื่นมาลุกขึ้นมาก็ภาวนา เรื่องการภาวนานี้ถือเป็นหัวใจของชีวิตนะครับ คือการกำหนดสติให้ได้กลับมาอยู่กับลมหายใจนะฮะจะวันโกนวันพระวันไหนๆมันก็ขอให้เป็นวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่วันนั้นคือวันที่เราสามารถจะทำความดีได้นะ ดีไหนดีอะไรก็สู้ดีทำใจดีไม่ได้นะ ทำใจดีทำใจสบายก่อน เพราะอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ในทันทีทันใดฮะ ส่วนทำกิจวัตรข้อวัตรข้อปฏิบัติกิจภาระหน้าที่อะไรต่างๆก็ ค่อยว่ากันนะ แต่เบื้องต้นนะเบื้องต้นเบื้องหน้าเฉพาะหน้าในขณะปัจจุบันนี้ก็คือ มีเวลาสองเวลาสำหรับชีวิตฮะเวลาลมหายใจเข้ากับเวลาลมหายใจออก เวลาลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ไม่มี เวลาหายใจออกลมหายใจเข้าก็ไม่มี นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดก็คือเนี่ยสติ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 สัมปชัญญะธรรมอุปการะอย่างยิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง กระทำบำเพ็ญให้บังเกิดมีขึ้นมาให้ได้นะครับ ถ้าอยากมีชีวิตอย่างมีความสุขสงบนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะถูก รบกวนด้วยกิเลสนะกิเลสก็หมายถึงว่าเหตุที่จะทำให้เกิดความทุกข์ใจนั่นแหละ ตั้งแต่ความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญความไม่สบาย ที่มันเกิดขึ้นในใจของเจ้าของอ่ะ ฉะนั้น การภาวนาเนี่ยถือเป็นเรื่อง ที่พวกเราชาวพุทธ ควรฝึกอ่ะ หรือถ้าจะพูดให้มันชัดเจนลงไปเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องฝึก หัดปฏิบัติเพื่อพัฒนาจิตใจของเราให้เกิดสติ รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันรู้ให้เท่าทันความจริงสิ่งที่มันปรากฏเกิดขึ้นในกายใจเจ้าของนะครับโดยเฉพาะความคิดเราเนี่ยแหละครับ เพราะว่าสิ่งที่หลอกเราได้ง่ายที่สุดและมากที่สุด ในวันหนึ่งวันหนึ่งไม่มีอะไรเกินไปกว่าความคิดของเจ้าของ <laughs> กายกับใจใจมันคิดมันนึก มันมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลานะครับ พระพุทธเจ้าจึงกล่าวจึงสอนนะครับให้เรามา ฝึกฝนพัฒนา แต่ความจริงท่านก็สอนไว้เยอะสอนไว้มากมาย แต่จะสอน มากมายขนาดไหนก็แล้วแต่สรุปลงมาก็ลงมาที่กายใจที่กายใจ กายก็ให้รักษาศีลใจก็ให้ภาวนา สติสมาธิปัญญา แต่ชาวบ้านชาวช่องชาวโลกที่ยังต้องทำมาหากินท่านก็ให้ ทานรักษาศีลภาวนาให้ทานรักษาศีลภาวนาเช่น ส่วนใหญ่ส่วนมากก็วันพระชาวพุทธเราเขาก็ ไปวัดกันนะไปถวายจังหันไปถวายอาหาร ใส่บาตรตอนเช้า หรือว่าทำความดีทุกอย่างทุกชนิดเลยนะทำความดีในโอวาทปาฏิโมกข์ท่านกล่าวท่านสอนเอาไว้ หลักธรรมคำสอนพุทธเจ้าโดยหลักๆก็คือหนึ่งละเว้นจากการทำความชั่วทุกชนิดทุกชนิดนะตั้งแต่ความรู้สึกนึกคิดในจิตในใจ จนแสดงออกมา การแสดงออกมาทางกายทางวาจามันก็จะเนื่องด้วยศีลละมันจะเนื่องด้วยกับศีลละ ฉะนั้นก็ให้เรามาให้ทานรักษาศีลให้ทานรักษาศีล นี่ก็เป็นการทำความดี รักษาศีลภาวนา ที่สุดแล้วก็คือการภาวนาก็คือการชำระจิตชำระใจของตน ให้สะอาดและบริสุทธิ์นะครับ นี่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำบุญนะ ทำบุญด้วยใจทำบุญด้วยจิตทำบุญให้ถึง จิตถึงใจก็คือนี่แหละ ให้เราภาวนาเจริญสติ การดำรินึกคิดอะไรก็ให้เรารู้เท่าทันเช่นนึกว่าวันนี้จะต้องไปทำบุญใส่บาตรทำบุญ ถวายทานที่วัด เราไปเราก็ไปด้วยสติสัมปชัญญะจะขับรถจะขับรา ทานของเราก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีอานิสงส์มากนะครับ การรักษาศีลก็ด้วยสติที่รู้เท่าทัน รักษา ตั้งใจด้วยเจตนารักษากายวาจา นี่ศีลของเราก็จะมีอานิสงส์ เป็นทวีคูณขึ้นกับไป จากนั้นก็สู่การภาวนา การภาวนานี้ครับทันทีทันใดทุกขณะทุกขณะทุกขณะทุกอิริยาบถ เนี่ยถ้าทำได้อย่างนี้นะทานศีลภาวนามันจะอยู่ครบหมดนะ จะอยู่ครบเลยอะ หลักการทำความดีนะครับ ให้เราทำจากที่ใจที่จิตของเราก่อนเลย เอาเป็นเบื้องต้นนะ เหมือนเราสตาร์ท กุญแจรถ พอรถสตาร์ทติดแล้วเราจะเอาไปขับไปขี่ไปใช้งานอะไรก็ได้เลย ตื่นขึ้นมารู้สึกตัวก็กำหนดสติเจริญสติพิจารณาธรรม ทำจิตทำใจของเราให้พร้อมให้เผชิญหน้ากับการได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่ละวัน โดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นวันพระนะครับ พระแรม นะครับที่จริงเมื่อวานวันโกนนะครับปลงผมกัน แต่หลวงพ่อฉุนก็น่าจะได้ปลงหรือโกนวันนี้ <laughs> และจะถือโอกาสได้อาบน้ำด้วยนะครับวันนี้รายงานให้กับชาวโลกทั้งหลายได้รับรู้นะ <laughs> อยู่แบบ สกมกนี่แหละตามสไตล์ปฏิปทาลีลา มันถึงไม่ค่อยอยากมีหมู่ไม่อยากเข้าหมู่กับเขาก็เพราะอย่างนี้แหละครับ <laughs> อยู่ง่ายๆสบายๆ บาทก็น่าจะได้บิน ทำไมพรุ่งนี้ก็มะรืนนี้น่าจะเป็นมะรืนนี้เพราะพรุ่งนี้จะครบสิบสี่วันสิบห้าวันวันที่สิบห้าเราออกบิน น่าจะไม่ได้ติดเชื้อติดโรคติดอะไรมาหรอก ติดก็มีแต่หวัดแคดๆเงี้ยๆปกติ ช่วงเข้าฤดูหนาว อาการของ บัดคัดจมูกนะแต่ เรื่องรสเรื่องลิ้นก็ยัง ปกติอยู่นะ จมูกก็ยังได้กลิ่นอยู่ ก็น่าจะวันที่สิบห้าบิณฑบาตวันที่สิบห้า ช่วงนี้ก็ รอรับจังหันที่บ้านเขาจะมาประเคน <laughs> ครับยังไงยังไงก็ พยายาม สร้างโอกาสให้โอกาส เปิดโอกาส ให้กับชีวิตในการที่จะได้กลับมา อยู่กับตัวเองให้มากนะครับโดยเฉพาะคนที่ วัยวันเวลาที่ผ่านเลยวัยคนไปแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ห้าสิบปีนี่ก็ถือว่า เลยวัยไปแล้วเนาะ เป็นวัยที่เราจะเดินทางเข้าสู่คำว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ชราแต่บางคนก็ไม่ยอมรับนะ <laughs> แต่มันคือสัจจะมันคือสัจจะคือความจริงเราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับมันก็ช่างเถิดแต่ที่แน่ๆก็หมายถึงว่าจากนี้ไปสู่อนาคตมันกำหนดอะไรไม่แน่นอนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องชีวิตมันเอาแน่ไม่ได้ โดยเฉพาะความตายนะครับ ความตายเนี่ยถ้าเราไปมาตามถนนหนทางเราก็ได้เห็น อุบัติเหตุหรือได้ฟังข่าว ได้ฟังข่าวฟังอะไรก็ เห็นนะความตาย ถ้าเราน้อมเอามาเป็นอนุสตินะครับเห็นไหมเมื่อวันก่อนก็เครื่องบิน อินโดนีเซียก็ตก บินอยู่บนท้องฟ้าดีๆ กับมงลงทะเลนะหกสิบสองศพ คงจะคาที่นะ เหมือนเด็กวัยรุ่น หาความสนุกสนานเพลิดเพลินเสพยาปรากฏว่า <laughs> ก็ตายไปอีกก็หลายศพ นะครับนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็กล่าวท่านก็สอนเอาไว้อย่าประมาทกับชีวิต โดยเฉพาะให้เราได้เจริญมรณานุสติคือนึกถึงความตายอยู่เรื่อยๆ พระพุทธเจ้าเคยถามพระอานนท์อานนท์นี่เธอนี่นึกถึงความตายวันละกี่ครั้งนะ อานนท์บอกว่านึกถึงห้าหกเจ็ดแปดครั้งแล้วนะ ท่านก็ตอบไปทำนองนี้ พระพุทธเจ้าบอกนะเธอยังประมาทอยู่แม้แต่เราเป็นพระศาสดาเรายังนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าหายใจออกนะขนาดพระพุทธเจ้ายังต้องนึกถึงลมหายใจเข้าหายใจออกทุก ขณะเวลาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันทุกลมหายใจเข้าหายใจออก งั้นว่าเราก็เช่นกันนะครับเช่นกันเช่นกันเช่นกัน พยายามให้ความสำคัญกับตัวเองนะครับโดยเฉพาะลมหายใจมันสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตในโลกจักรวาลใบนี้นะที่ขึ้นชื่อว่าชีวิต มันไม่มีอะไรเกินลมหายใจหรอกครับมันไม่มีอะไรเกินลมหายใจ แต่ส่วนใหญ่ใจของเรามันชอบไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นนะ มันก็เลยลืมตัวลืมตนลืมลมหายใจเข้าหายใจออก ไปคิดคิดว่าอย่างเช่นมันแม้แต่จะทำความดีนะครับจะพูดถึงเรื่องการทำความชั่วเลย แม้แต่เราคิดดีจะทำความดี จะไปทำบุญที่วัด ไปถวายทานที่วัดนั้นวัดนี้จะไปหานั่งสมาธิปฏิบัติภาวนานะ มันก็ยังเป็นเพียงแค่ความคิดนะครับ บางทีก็ยังทุกข์อยู่กับการที่จะไปแสวงหาหรือไปทำความดีเลย บางทีไปทำความดีอยู่ดีๆก็ยังมีความทุกข์ใจเลย บางทีทำความดีแล้วก็ยังไม่สบายใจก็มีนะ <laughs> อันนี้ เพราะความดีก็ไม่แน่ แต่ที่แน่ๆถ้าเราภาวนาเนี่ย ลมหายใจเนี่ย มันมีตลอดทำได้ตลอด แค่เราทำใจให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก นะของมันมีอยู่แล้ว นะ แต่ก็นั่นแหละครับ ปฏิบัติจริงๆจะรู้มันก็ไม่ได้ง่ายของง่ายๆแต่ไม่ง่าย ของมีอยู่แท้ๆแค่มาดูทำความรู้ ก็ไม่ง่ายที่จะทำได้ถ้าเราไม่ฝึกไม่หัดนะ เราจึงต้องฝึกต้องหัด ต้องปฏิบัตินะ พยายามฝึกให้มันได้ทุกขณะ ให้ถือเป็นกิจเป็นภาระเป็นหน้าที่ของชีวิตให้ถือเป็นกิจกรรมกิจการงาน ของชีวิต เราเลยนะครับ มันถึงจะเห็นอานิสงส์เห็นผลมันจริงๆ แต่ถ้าเราคิดว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ถึงเวลา ครับมันไม่ทันกินไม่ทันการ เวลามันเกิดเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะ กิเลสในจิตในใจของเนี่ย บางทีมันเกิดแบบมันไม่ได้เพราะว่า กิเลสมันไม่ได้เกิด บอกเราล่วงหน้าเนี่ยมันไม่ได้ตั้งนะโมนะไม่เหมือนเราถวายทานฮะ <laughs> ไม่เหมือนเราจะรักษาศีลเราต้องไปกราบพระก่อน สมาทานศีลก่อนถวายสังฆทานก่อน ไอ้นั่นเป็นพิธีกรรมอ่ะเป็นพิธีกรรมเป็นพิธีการ แต่หลวงพ่อฉุนพยายามบอกวิธีวิธีการทำ วิธีทำอ่ะวิธีการที่เราจะทำที่เราจะปฏิบัติ เราต้องพยายามกระตุ้นเตือน จิตเตือนใจ ปลุกจิตปลุกใจ ให้มันเกิดความตื่นตัวตื่นรู้อยู่ทุกๆขณะ พยายามปลุกพยายามฝังลงไปให้มันเข้าถึงจิตใต้สำนึกเรา <laughs> ให้มันอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา จนในที่สุดมันเห็นช่องว่าง ที่เผลอได้น้อยลง จากเมื่อก่อนเนี่ยมันชั่วโมงหนึ่งมันเผลอคิดไปเรื่อยไป เรานั่งภาวนากรรมฐานปฏิบัติอยู่แท้ๆพุทโธพุทโธเดี๋ยวมันก็โผล่ไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่เมื่อเราฝึกเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆฝึกบ่อยๆค่อยๆฝึกฝึกมันทุกวันฝึกมันทุกขณะ ความชำนิความชำนาญมันก็จะเกิดขึ้นนะครับความชำนิความชำนาญก็ค่อยๆเกิดขึ้นค่อยๆพัฒนาขึ้นนะ จนเราสังเกตเห็นถึงอัตราความระลึกความรู้สึกตัวมันมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนเราเริ่มเห็นผลเห็นอานิสงส์เช่น ทุกครั้งที่เรามีสติรู้อยู่กับตัวนะมันไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรมารบกวนจิตใจ แม้ว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นมาเราก็รู้เท่าทัน รู้กันรู้แก่ <laughs> และมันก็ ไม่มีอะไร เราสังเกตตรงนี้ ค่อยๆสังเกตดูกายใจเจ้าของ ความเจ็บความปวด ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตเราเนี่ยพอเรามีสติระลึกรู้ดูมันนะ มันจะไม่มีอะไร มันจะเหมือนเป็นแค่ปรากฏการณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับดับไปเหมือนที่ท่านอุปมาเหมือนพยับแดดเหมือนพยับแดด เหมือนพยับแดดในตอนแดดมันปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บหรือเหมือนฟองน้ำเวลาฝนตก กระทบดับกระทบดับ กระทบแตกโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะอยู่ได้ไม่นาน เหมือนหยดน้ำค้างบนยอดหญ้าในยามเช้าพอเจอแดดขึ้นมาก็หายไป แต่ถ้าเรามีสติ เห็นอย่างนี้นะมันก็ค่อยชัดขึ้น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 ไวขึ้นเร็วขึ้น <laughs> ไวขึ้นเร็วขึ้น จนมันรู้สึกมันเป็นไปของมันเองอะ เราไม่ต้องตั้งใจทำแต่มันคล้ายๆมันเป็นทำของมันเองมันเคยชินก็เหมือนกับ ใจของเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะคิดมันก็คิดของมันไปเอง สติพอมันพัฒนาเกิดขึ้นมามันก็รู้ทันของมันเอง ตรงนี้มันจะเคยคอยมันจะเป็นเครื่องคุ้มครองคุ้มครองรักษากายรักษาใจรักษาจิต ของเรานะ ศีลมันก็เกิดขึ้นมาของมันเอง ศีลสังวรศีลสำรวมไม่ต้องไปตั้งใจสังวรสำรวมระวังอะไรมัน เป็นของมันเอง เรียกว่าอธิศีลนะอธิศีลก็หมายถึงว่า มันยิ่งแล้วมันเป็น คล้ายๆมันเป็นอัตโนมัติของมันแล้ว ให้เราสังเกตดู มันเป็นเช่นนั้นจริงแล้วถ้าฝึกจนเข้าขั้นนะมันจะขนาดไหนเช่นขั้นระดับขั้นโสดาบันอะไรอะไรที่ในตำราโสดาบันอริยบุอริยบุคคลมันจะขนาดไหน เราฝึกเท่านี้เราก็พอจะสังเกตเห็นได้ว่า ความแตกต่างมันมีนะความแตกต่างมันมี ทุกๆเรื่องแหละทุกๆอาชีพการงานเหมือนกัน การขับรถขับราเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ มันต้องมีเบื้องต้นเบื้องกลางและที่สุด การภาวนาเหมือนกัน ฉะนั้น จากการได้ประสบ มาด้วยตนเองแล้วนะครับ มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จริงๆสำหรับชีวิตนี้ เงินหมื่นเงินแสนล้านนะ ก็ทำเอาไม่ได้นะ คุณจะทำบุญสักร้อยล้านพันล้านและอธิษฐานขอให้เรามีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันก็ไม่ได้นะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องลงมือทำต้องฝึกต้องฝนต้องหัดต้องปฏิบัติครับ อันนี้ ตรงนี้แหละครับ ใครทำใครได้ แต่เป็นสิ่งที่พวกเราชาวพุทธควรแก่การได้พูดกันทำความเข้าใจกันให้มากนะในเรื่องการภาวนา แต่ส่วนใหญ่ส่วนมาก ไม่ค่อยให้ความสำคัญกันจริงๆเราจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องทานเรื่องศีลเพราะทานให้แล้วมันเป็น อะไรที่มันจับแตะต้องได้ <laughs> มันแตะต้องได้มันเห็นได้นับจำนวนได้ <laughs> ต้องแบกต้องหามต้องถือต้องทำต้องให้มันชัดเจนต้องสัมผัสได้ เป็นหลักฐานเป็นเครื่องยืนยัน คนส่วนใหญ่ก็เลยไปทุ่มเทไปโฆษณาแต่เรื่องการทำบุญให้ทานเป็นสำคัญ พอทำบุญให้ทานแล้วก็ขอให้ได้อานิสงส์ เห็นผลในชาติหน้าให้เกิดมาได้ร่ำได้รวยเกิดมาไม่ต้องทุกข์ต้องยากต้องลำบากต้องจน อันนั้นเราก็ไปคาดหวังเอาข้างหน้านะครับก็ไม่ว่ากันนะแต่ถ้ายังไงยังไงแต่ถ้า เราภาวนานี่มันทันทีฮะ แค่ใจจิตคิดจะให้ทานเราก็รู้ได้ มันจะข้ามมันจะข้าม ความรู้สึกพวกนี้ไป อันนี้แล้วเราจะมองเห็นอย่างอื่นก็ ธรรมดาธรรมดาแค่เครื่องอาศัยมัน แค่เครื่องอาศัย เหมือนบางคนเนี่ยอยากทำบุญให้ทานเนี่ยยังต้องไปทำผิดศีลผิดธรรมแล้วเช่นไปซื้อหวย <laughs> ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ เพื่อมาทำทาน ต้องฆ่าสิ่งมีชีวิตฆ่าสัตว์ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าปลาฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าควายเพื่อทำบุญ เนี่ย บางทีบางครั้งเนี่ยการทำความดีบางอย่าง มันต้องทำ ผิด หรือบางอย่างเนี่ยเวลาเราทำบุญให้ทานต้องฆ่าไก่ เพื่อมาทำจังหันหรืออาหารมาถวายพระอย่างนี้ เหมือนอยากจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาแต่ขอให้ถูกลอตเตอรี่จะได้มาช่วยหลวงพ่อสร้าง <laughs> ทั้งๆที่ไอ้นั่นคือการพนันเป็นอบายมุข เราจะเห็นได้ชัดเลยทุกวัน เดี๋ยวนี้ก็ไปขายลอตเตอรี่ก็เหมือนกับไปขายการพนันในวัดในวาไปขายให้พระให้เจ้า อันนี้ก็เพราะความไม่เข้าใจนั่นเอง หลวงพ่อชุนจึงอุปมาอยู่เลยว่าเหมือนพอเรา อยากสวยอยากงาม แต่ไม่อาบน้ำก็เอาแป้งมาทาอย่างเงี้ย ถึงแต่ง หน้าแต่งตาใส่เสื้อผ้าสวยๆก็ดูมันก็ดูสวยดูงามอยู่แต่บางทีมันก็ไม่สบายสบายไม่จริง เพราะหลักคำสอนของพุทธเจ้านี่การจะทำบุญนี่มันต้องชำระล้างบาปก่อน เราต้องละบาปก่อนแล้วค่อยมาทำความดี เพราะบาปเนี่ย ถ้าเรารู้จักเข้าใจเนี่ยนิดเดียวมันก็ไม่น่าทำ เพราะส่วนใหญ่แล้วบาปมันให้อานิสงส์มากมันให้ประโยชน์มันให้โทษได้ไวได้เร็ว เมื่อเราขับรถเดินทางด้วยความระมัดระวัง ในระยะทางไกลเป็นร้อยกิโลเนี่ย ด้วยความระมัดระวังอย่างนี้บางทีพอเผลอหลับในแป๊บเดียวนะ เกิดอุบัติเหตุ ถึงแก่ชีวิตก็มีบาดเจ็บก็มีเสียทรัพย์สมบัติก็มี เหมือนกับการที่เราทำอาหารนะถ้าเราทำอาหารอย่างดี แต่พอเราไปตักใส่ถ้วยแต่ถ้วยเราไม่ล้างนะ <laughs> แต่คนไม่รู้ก็กินได้นะ แต่ถ้าคนที่เขารู้ก็เห็นเขาก็กินไม่ลงนะ เมื่อเราทำกับข้าวอยู่ หรือตักข้าวใส่จานอย่างนี้ วางไว้บนโต๊ะกำลังจะกินถ้าเกิดลูกหรือหลานหรือแม้แต่ขี้จิ้งจกหรือขี้ตุ๊กแกมันขี้ใส่ลงไปนะตกลงจากเพดานเปาะลงไปลง สู่แกงสู่ข้าวนั้นเนี่ย บางทีมันกินไม่ลงเลยนะไม่กินเลยบางทีเททิ้งเลยนะ เนี่ย เพราะอะไรเพราะของไม่ดีมันนิดเดียวเอง แต่แกง ข้าวกับข้าวบนโต๊ะบางทีนี่ พอมีสิ่งสกปรกเข้าไปนิดเดียวบางทีนี่ต้องเททิ้งเลย ลูกหลานเอาขี้ไปใส่เงี้ย รับรองเลยแหละ คงต้องได้เททิ้งทั้งหม้อเนี่ย หรือเททิ้งทั้ง จานทั้งถ้วยเนี่ย ก็เหมือนกันนะการที่เราทำความดีบางทีนี่ มันไปมีสิ่งไม่ดีแปะเปื้อนอยู่ด้วยปะปนอยู่ด้วยซึ่งหลายๆกิจกรรมการงานบุญของชาวพุทธเรานะสังเกตให้ดีๆนะส่วนใหญ่พอดำริเรื่องบุญก็ดำริบาปไปด้วยนะ <laughs> อย่างเช่นพอจะทำบุญบ้านบุญนั่นบุญนี้ขึ้นมาก็เตรียม ปลาเตรียมเป็ดเตรียมไก่ มาเชือดมาฆ่า เพื่อจะได้เอามา ทำกับข้าวกินกัน เลี้ยงกัน มันก็เลยคละกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็คละกันอยู่ บุญกับบาปเลยคู่กันนะนะกุศลธรรมากุศลธรรมา นี่ บุญก็จะเอาบาปก็จะเอา <laughs> มันขัดกันได้มันขัดคำสอนของพุทธเจ้าพุทธเจ้าท่านบอกให้เราละเว้นจากการทำความชั่วและทำความดี แต่บางทีบางครั้งเราไม่เข้าใจเราก็เลยทำทั้งดีทั้งไม่ดีคละกันอยู่ปนกันอยู่ แต่อย่าลืมนะครับสิ่งไม่ดีมันมีโทษเร็วมากกว่าไวกว่า ครับของดีมันต้องรักษาอย่างเมื่อเราหาเงินมามันต้องรักษา กว่าจะได้เงินมามันต้องใช้เวลา บางทีบทเวลาเราไปใช้ผิดทางเช่นไปซื้อหวยบางทีนี่หมดกระเป๋าเลยหรือไปเล่นการพนันนี่ไปแทงหวยแทงไฮโลทีเดียวเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับ หรือถึงเราไม่ทำไม่ นั่นบางทีนี่ โดนล้วงกระเป๋าหรือมันหายมันหายง่ายนะ ทำก็จะได้มาสักพันสองพันหรือหมื่นหนึ่งเก็บใส่กระเป๋าบางทีบทมันจะหายมันหายไปง่ายๆอย่างเงี้ย อันนี้หมายถึงว่าเราทำดีบางทีนี่ก็ ไปทำความชั่วขึ้นมานี่ผลที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเร็วกว่ามันไวกว่านะครับ มันบางคนเนี่ยโอ้ยรับราชการทำงานทำมา แต่พอบางทีไปเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมานี่ก็ ไปทำผิดศีลผิดธรรมเช่นไปยิงเขาตาย หรือไปทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยพอเขาจับได้ขึ้นมาเนี่ยอนาคตดับเลยนะครับ อันนี้มันข่าวเร็วๆนี่ก็เป็นตำรวจอยู่แท้ๆ พอทะเลาะกันก็เอาปืนไปยิงเขาเนี่ย ชีวิตมันก็ดับอนาคตมันก็หมด มันต้องติดคุกติดตาราง ฉะนั้นในหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ท่านให้เราเคลียร์พื้นฐานเบื้องต้นเลยคือละเว้นจากการทำความชั่ว ละเว้นจากการทำความชั่วทุกอย่างทุกชนิดแล้วมาทำความดีทุกอย่างเช่นกันตั้งแต่การให้ทานเอาตั้งแต่คิดดีพูดดีทำดีคิดดี ให้ทานรักษาศีลภาวนา ที่สุดมาจบที่ภาวนานะเพราะภาวนานี่แหละครับเป็นเครื่องที่จะชำระล้าง จิตล้างใจของเราให้สะอาดและบริสุทธิ์นะครับ โดยเฉพาะวันนี้วันพระนะครับ วันพระ ปีใหม่ผ่านเข้ามาสิบสามวันแล้วนะครับ ไอ้นั่นมันเป็นแค่วันเฉยๆหรอก เอาแค่แต่ละขณะลมหายใจใหม่ลมหายใจเข้า ให้มันลมหายใจใหม่ตลอดนะลมหายใจไม่มีของเก่านะมันของใหม่ตลอด <laughs> เรามาสร้างคุณงามความดีกับลมหายใจของเราดีกว่านะครับมันทำได้ตลอดเวลาทุกขณะนะครับใหม่เสมอใหม่ตลอดนะครับ ฉะนั้นก็เช้านี้วันพระก็ขอ ให้พวกเราชาวพุทธทุกคนทุกท่านนะครับพยายามละเว้นจากการทำความชั่วทุกอย่างทุกชนิดแล้วมาฝึกทำจิตทำใจของเราให้มีความสุขสงบสบายด้วยการภาวนานะครับ อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนะครับหรือจะหาโอกาสเข้าวัดเข้าวาก็ได้นะครับไปทำบุญให้ทานรักษาศีลนะครับเอวังนะครับสาธุใจดีใจสบายนะครับ